สิบ มกราคม สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ผ่านพระธรรมโรมบทที่ สี่ ข้อ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสอง ขอมอบช่วงเวลานี้ให้กับผู้ปกครองฉลองรัตน์นะคะ
ขอบคุณครับ สวัสดีท่านอาจารย์สวัยครับอาจารย์เชิดเกียรติน้องอังและพี่น้องทุกท่านนะครับ ต้องขอบคุณพระเจ้าสำหรับการนมัสการในพระวิญญาณในเช้าวันนี้ แล้วก็การอธิษฐานวิธีสร้างความสัมพันธ์กับพระวิญญาณขอบคุณพระเจ้าในการอวยพรของพระองค์ครับ วันนี้วันอังคารที่ สามสิบ มกราคมคริสต์ศักราช สองพันยี่สิบสี่ พระคัมภีร์ในการเฝ้าเดี่ยว อย่างที่น้องอังบอกไปแล้วคือโรมบทที่ สี่ ข้อ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสอง ครับ ได้กล่าวว่า ท่านไม่ได้หวั่นไหวแคลงใจในพระสัญญาของพระเจ้า แต่ท่านมีความเชื่อมั่นคงยิ่งขึ้น จึงถวายเกียรติแด่พระเจ้า ท่านเชื่อมั่นว่าพระเจ้าทรงฤทธิ์ อาจกระทำให้สำเร็จได้ตามที่พระองค์ตรัสสัญญาไว้ ด้วยเหตุนี้เองพระเจ้าทรงถือว่า ความเชื่อของท่านเป็น ความชอบธรรมของท่าน เราอธิษฐานแป๊บหนึ่งครับข้าพเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับ พระวจนะนี้ที่วันนี้พระวิญญาณบริสุทธิ์จะตรัสผ่านเราทั้งหลายและสอนเราเหมือนกับทุกวันพระองค์เจ้าค่ะขอพระองค์เปิดเผย กับข้าพระองค์ทั้งหลายเป็นการส่วนตัวในแต่ละคนแต่ละคนและสอนทุกคนโดยฤทธิ์เดชของพระองค์เราย่องเราฝากช่วงเวลาดีนี้ไว้ในการทรงนำพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าพี่น้องครับ ถ้าย้อนกลับไปเมื่อวานนี้ ชื่อเรื่องคือแม้หมดหวัง แต่ขอเชื่อวางใจ ชื่อเรื่องจะมาจากข้อที่สิบแปดนะครับคือว่า อับราฮัมท่านหมดหวัง แต่เมื่อท่านหมดหวังเนี่ยท่านเชื่อ ไว้วางใจและเมื่อท่านเชื่อไว้วางใจเนี่ย มีความหวังใหม่เกิดขึ้นนี่คือการอัศจรรย์ของพระเจ้า หมดหวังเชื่อไว้วางใจและเมื่อเชื่อไว้วางใจมีความหวังใหม่เกิดขึ้นนะฮะในข้อที่สิบเก้า ความเชื่อของท่าน มิได้ลดน้อยลงเลยเมื่อพิจารณาดูสังขารของท่าน ซึ่งเปรียบเหมือนตาย ไปแล้ว เพราะท่านอายุ ร้อยปี และคำนึงถึงครรภ์ของนางซาราว่าเป็นหมันนะครับ ซาราอายุเก้าสิบ อับราฮัมอายุหนึ่งร้อย เปรียบเสมือนคนที่ ตายไปแล้ว แต่ว่าได้รับพระพร ตามพระสัญญาเพราะอะไรพี่น้อง สิ่งที่เป็นเหตุผลที่สำคัญที่สุด จะอยู่ในข้อพระคัมภีร์ในวันนี้นะครับ เหตุผลที่สำคัญที่สุดก็คือตั้งแต่ข้อยี่สิบถึงยี่สิบสองเนี่ย สรุปได้ว่า ท่าทีของอับราฮัมที่มีความสำคัญแล้วก็เราทั้งหลายควรที่จะเอาเป็นตัวอย่างนะฮะคือ ก้าวข้ามข้อจำกัดด้วยความเชื่อ คืออับราฮัมได้ก้าวข้ามข้อจำกัดของท่านในการที่ท่านอายุหนึ่งร้อยปี ท่านอาจจะไม่แข็งแรงเหมือนคนที่อายุ สามสิบ สี่สิบ ปีอ่ะแล้วก็ภรรยาของท่านเป็นหมัน และอายุ เก้าสิบ ปีหมดประจำเดือนแล้ว แต่ท่านสามารถก้าวข้ามข้อจำกัดด้วยความเชื่อได้ยังไง วันนี้จะเป็นคำตอบในพระวจนะคำของพระเจ้า ชื่อเรื่องครับ ก้าวข้ามข้อจำกัด ด้วย ความเชื่อ วันนี้เราจะก้าวข้ามข้อจำกัดด้วยความเชื่อ แม้แต่อับราฮัมก็ เป็นบิดาแห่งความเชื่อ แต่มีข้อจำกัดมากมาย เพราะฉะนั้นเนี่ยในชีวิตของเราเราอาจจะมีข้อจำกัดมากมายเช่นเดียวกัน แต่อับราฮัมก้าวข้ามข้อจำกัดด้วยความเชื่อได้ วันนี้เราทั้งหลายก็จะก้าวข้ามข้อจำกัดในชีวิตของเราด้วยความเชื่อเหมือนกับอับราฮัมมีอะไรบ้างครับ ประการที่หนึ่ง ก้าวข้ามข้อจำกัดด้วยความเชื่อด้วยการ เชื่อมั่นในพระสัญญาของพระเจ้านะ ประการที่สองก้าวข้ามข้อจำกัดด้วยความเชื่อด้วยการอะไร เชื่อมั่นใน ฤทธิเดช ของพระเจ้า ประการที่สามก้าวข้ามข้อจำกัดด้วยความเชื่อด้วยการทำอะไร ด้วยความเชื่อมั่นในความชอบธรรม ที่เกิดจากความเชื่อ หรือว่าการเป็นคนชอบธรรมด้วยความเชื่อนั่นเองครับ เราจะมาดูประการที่หนึ่ง ก้าวข้ามข้อจำกัดด้วยความเชื่อด้วยการเชื่อมั่นในพระสัญญาของพระเจ้าในข้อ ยี่สิบ ขึ้นต้นมาต่อเนื่องจาก สิบแปด สิบเก้า ที่ผม อ่านไปแล้วครับ ท่านไม่ได้หวั่นไหวแคลงใจในพระสัญญาของพระเจ้าหมายถึงว่า ท่าน เชื่อมั่น ในพระสัญญาของพระเจ้า ท่านอาจจะไม่เชื่อมั่นในตัวของท่านในศักยภาพของท่านเลยเพราะท่านเปรียบเหมือนคนที่ตายไปแล้วอายุหนึ่งร้อยปีนางซาราอายุเก้าสิบ แต่ท่านได้ก้าวข้ามข้อจำกัดด้วยความเชื่อและความเชื่อนี้คือความเชื่อมั่นนะในพระสัญญาของพระเจ้าพอพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งผมชอบมากท่านไม่ได้หวั่นไหว ไม่มีความหวั่นไหวเมื่ออายุหนึ่งร้อยปีเมื่อเปรียบเสมือนคนที่ตายไปแล้วเมื่อหมดหวังก็ไม่หวั่นไหวเพราะเชื่อวางใจเพราะเชื่อวางใจก็มีความหวังใหม่เกิดขึ้นเพราะท่านไม่ได้หวั่นไหวแคลงใจไม่ได้สงสัยในพระสัญญาของพระเจ้าเอ๊ะพระสัญญานี้จะเป็นจริงไหมหรือไม่เป็นจริงได้รับหรือไม่ได้รับแต่โดยพระคุณของพระเจ้าท่านไม่ได้หวั่นไหวในพระสัญญาท่านไม่ได้หวั่นไหวแข็งใจในพระสัญญาของพระเจ้าแต่ พี่น้องครับขีดไว้เลยครับขีดไว้เลยอันนี้สำคัญมากแต่ท่านมีความเชื่อมั่นคงขึ้นแม้แก่มากขึ้นก็เชื่อมั่นคงขึ้นอายุหนึ่งร้อยปีฮะเมื่อเจ็ดสิบห้าปีอายุ เจ็ดสิบห้าปีเชื่อมั่นคงยังไงแปดสิบห้าปีเก้าสิบห้าปีหนึ่งร้อยปีกับเชื่อมั่นคงมากขึ้นแม้สภาพภายนอกที่มองเห็นจะเป็นคนชราคนที่แก่แล้วคนที่ไร้ศักยภาพที่จะสามารถทำได้แต่พระวจนะคำของพระเจ้าบอกว่าท่านมีความเชื่อมั่นคงยิ่งขึ้นนะครับและวันนี้เชื่อวัน ชีวิตของเรา เราจะไม่หวั่นไหวแคลงใจในพระสัญญาของพระเจ้าแต่เราจะมีความเชื่อที่มั่นคงขึ้นแม้สถานการณ์ภายนอกดูไม่ดีเลยนะครับดูว่า เราไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้เราไม่สามารถ ที่ จะ มีอะไรที่เป็นสิ่งใหม่สิ่งดีเกิดขึ้นแต่เราจะเชื่อมั่นในพระสัญญาของพระเจ้าเราจะไม่หวั่นไหวแคลงใจเราจะมีความเชื่อมั่นคงขึ้น แล้วเมื่อมีความเชื่อมั่นคงขึ้นสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย พระสัญญาทั้งหมดจึงเป็นจริงนะครับเพราะพระวจนะบอกว่าจึงถวายเกียรติแด่พระเจ้าสิ่งนี้ท่าทีแบบนี้จะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยถวายเกียรติยศแด่พระเจ้าชีวิตของอับราฮัมถวายเกียรติแด่พระเจ้าเช่นไรวันนี้ชีวิตของเราทั้งหลาย จึงถวายเกียรติแด่พระเจ้าคริสตจักรเหนือเกล้าถวายเกียรติแด่พระเจ้าอาจารย์สวัยอาจารย์เชษฐเกียรติและพี่น้องทุกท่านถวายเกียรติแด่พระเจ้าเพราะมีความเชื่อมั่น ไม่หวั่นไหวแคลงใจในพระสัญญาและมีความเชื่อมั่นคงมากขึ้นมากขึ้นทุกวันวันนี้มากแล้วพรุ่งนี้จะมากกว่ามากขึ้นไปอีกนะครับยิ่งมีอายุมากขึ้นเราจะมีความเชื่อมั่นคงในพระเจ้ามากขึ้นเป็นการ ก้าวข้ามข้อจำกัดด้วยความเชื่อนะครับนี่คือประการที่หนึ่ง ประการที่สอง ก้าวข้ามข้อจำกัดด้วยความเชื่อ ด้วยการเชื่อมั่นใน ฤทธิเดชของพระเจ้าที่อยู่ในข้อที่ยี่สิบเอ็ด อับราฮัมเชื่อมั่นในฤทธิเดชของพระเจ้าวันนี้เราจะเชื่อมั่นในฤทธิเดชของพระเจ้าด้วยข้อยี่สิบเอ็ดบอกว่า ท่านเชื่อมั่น ว่า แต่การเชื่อมั่นนี้ไม่ได้เป็นการเชื่อมั่นในตัวของท่าน ในศักยภาพของท่าน หรือ สิ่งที่ท่านสามารถ กระทำได้ ท่านเชื่อมั่นว่าพระเจ้าทรงฤทธิ์หมายถึงเชื่อว่าพระเจ้าพระองค์นี้เป็นพระเจ้าแห่งฤทธิเดชนะครับและฤทธิเดชของพระเจ้ามีไม่จำกัดเมื่อเราเชื่อพระเจ้าเราจะได้เห็นถึงฤทธิเดชของพระเจ้า ท่านเชื่อมั่นว่าพระเจ้าทรงฤทธิ์พระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าแห่งฤทธิเดชกอบด้วยฤทธิเดช ทรงฤทธิ์ จะทำให้สำเร็จตามที่พระองค์สัญญาไว้คือ สามารถกระทำให้สำเร็จทุกอย่างตามพระสัญญาของพระเจ้า นี่คือการก้าวข้ามข้อจำกัด อับราฮัมมีข้อจำกัด แต่เมื่ออับราฮัมมี ความจำกัดนั้น ท่านไม่ได้มองที่ความจำกัดของท่านแต่ท่านมองไปที่ฤทธิเดชของพระเจ้าว่าพระเจ้าพระองค์นี้เป็นพระเจ้าแห่งฤทธิเดชที่สามารถทำทุกสิ่งให้สำเร็จได้โดยฤทธิเดชของพระองค์ที่จะกระทำให้สำเร็จและสามารถช่วยเหลือในสิ่งที่เป็นไปไปไม่ได้นั้นพระเจ้าสามารถทรงกระทำให้สำเร็จได้โดยฤทธิเดชและการอัศจรรย์ของพระองค์เชื่อมั่น ในฤทธิเดชในการกระทำของพระเจ้ามากกว่าการเชื่อมั่นในตัวของเราเองนะครับมากกว่าการเชื่อในศักยภาพหรือว่าในสิ่งที่เรามองเห็นจากสภาพภายนอกแต่เราจะเชื่อมั่นในฤทธิเดชของพระเจ้าเหมือนกับอับราฮัมได้เชื่อมั่นนะครับ ประการที่สาม ก้าวข้ามข้อจำกัดด้วยความเชื่อ ด้วยการเชื่อมั่นในความชอบธรรมโดยความเชื่อหรือว่าการที่เราได้เป็นคนชอบธรรมแล้วโดยความเชื่อ จะอยู่ในข้อที่ยี่สิบสองข้อยี่สิบสองบอกว่า ด้วยเหตุนี้เองคือตั้งแต่ต้นที่กล่าวมา พระเจ้าทรงถือว่า <coughs> ความเชื่อของท่าน เป็นความชอบธรรมของท่านนะครับ ท่านเชื่อมั่นในความชอบธรรมโดยความเชื่อโดยความเชื่อนี้ เป็นเหตุให้ อับราฮัมเป็นคนชอบธรรมเป็นการก้าวข้ามข้อจำกัดด้วยความเชื่อเพราะว่า เมื่อท่านเชื่อในพระเจ้าท่านเป็นคนชอบธรรม เมื่อท่านเชื่อในพระเจ้าพระสัญญาของพระเจ้าทั้งสิ้นสำเร็จ เมื่อท่านเชื่อในพระเจ้าท่านก้าวข้ามข้อจำกัดด้วยความเชื่อโดย ท่านเชื่อมั่นในฤทธิเดชของพระเจ้าท่านได้เป็นคนชอบธรรมโดยฤทธิเดชโดยการช่วยเหลือของพระเจ้าโดยความเชื่อโดยการที่พระเจ้าประทานความเชื่อเป็นพระคุณให้กับท่านนะครับแล้วความชอบธรรมได้เกิดขึ้นในชีวิตของท่านไม่ใช่โดยการประพฤติปฏิบัติเองของท่านแต่โดยฤทธิเดชโดยพระคุณของพระเจ้าช่วยให้ทุกสิ่งทุกอย่างนี้สามารถ เป็นจริงและเกิดได้ ในสุด ท่านได้รับพระพรตามพระสัญญาอิสอัคเกิดเมื่อ อับราฮัมอายุหนึ่งร้อยปีซาราอายุเก้าสิบท่านถวายเกียรติยศแด่พระเจ้า ในสุด ชนชาติอิสราเอลมากมายเหมือนดวงดาวบนท้องฟ้านะครับเหมือนทรายที่ทะเล และได้เข้าสู่แผ่นดินแห่งพระสัญญาคือแผ่นดินคานาอันพี่น้องครับ นี่คือ การก้าวข้ามข้อจำกัด ด้วยความเชื่อวันนี้เราจะมีท่าทีแบบนี้ด้วยกันในคริสตจักรของเราครับ ถ้าสรุปเป็น สาม แอล ชื่อเรื่องวันนี้คือก้าวข้ามข้อจำกัด ด้วยความเชื่อเราเอาชื่อของเราใส่เข้าไปครับ แอล หนึ่งข้อหนึ่ง รัฐก้าวข้ามข้อจำกัดด้วยความเชื่อด้วยการ เชื่อมั่นในพระสัญญาของพระเจ้า แอล หนึ่งข้อสอง ก้าวข้ามข้อจำกัดด้วยความเชื่อด้วยการ เชื่อมั่นใน ฤทธิเดช ของพระเจ้า แอล หนึ่งข้อสาม ก้าวข้ามข้อจำกัดด้วยความเชื่อด้วยการ เชื่อมั่น ในความชอบธรรมของพระเจ้าที่เกิดโดย ความเชื่อพี่น้องครับ แม้ว่า อับราฮัมมีข้อจำกัดแต่ท่านสามารถก้าวข้ามข้อจำกัดด้วยความเชื่อเช่นเดียวกัน วันนี้สิ่งนี้จะเกิดขึ้นในชีวิตของเราเราจะก้าวข้ามข้อจำกัดเหล่านี้ อาจจะเป็นเรื่องเงินเรื่องความสามารถ หรือว่า ความจำกัดในเรื่องใดก็แล้วแต่แต่ความจำกัดนี้ เราจะก้าวข้ามข้อจำกัดทุกอย่างโดยความเชื่อในพระเจ้าแล้ววันนี้ จึงเป็นวันที่เราจะถวายเกียรติแด่พระเจ้าเพราะว่าจะมีความสำเร็จในอนาคตที่รอคอยเราอยู่เพียงแต่วันนี้เราก้าวก้าวข้ามข้อจำกัดนี้โดยความเชื่อและเราจะไปถึงจุดหมายด้วยกันขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับขอมอบเวลาครับผม
อาเมน ขอบคุณพระเจ้าสำหรับการแบ่งปันเฝ้าเดี่ยวในเช้าวันนี้นะคะ เชื่อว่าพี่น้องได้รับ และได้ฟังและได้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้านะคะ ผ่านพระวจนะคำของพระเจ้าในวันนี้ ที่จะ ช่วยเราให้สามารถก้าวข้ามข้อจำกัดไปได้นะคะ สิ่งเดียวนะคะ ก็คือความเชื่อนะคะ ความเชื่อ เชื่อในพระสัญญาของพระองค์ เชื่อมั่นคงในฤทธิเดชอันไร้ขีดจำกัดของพระองค์ เชื่อมั่นในความชอบธรรมที่เกิดโดยความเชื่อนะคะ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับการแบ่งปันในเช้าวันนี้ค่ะ ช่วงเวลาสุดท้ายนะคะ ขอมอบเวลาให้กับอาจารย์เชิดชูเกียรตินะคะ อธิษฐานขอบคุณพระเจ้าในเช้าวันนี้ค่ะ
ครับ เป็นการ ท้าทายความเชื่อ เราแต่ละคนเนี่ย ต้องเอาความเชื่อมาท้าทายชีวิตไม่ใช่เป็นแค่ทฤษฎี นะครับในหนังสือโรม ในวันนี้ขอบคุณพระเจ้าสำอังนะครับสมจันทร์สวัยและพอบอรัฐที่แบ่งปันพระคำของพระเจ้าแก่เรา นะครับในตรงนี้บอกว่าอับราฮัมเนี่ย นะครับ มิได้หวั่นไหว ปกติคนเราจะหวั่นไหวนะเชื่อแล้วไม่ได้ เชื่อแล้วไม่ได้ เชื่อแล้วไม่ได้ ไม่หวั่นไหวไม่แคลงใจแต่มีความมั่นใจ นะครับยิ่งขึ้น ท่านเชื่อมั่น นะครับว่าพระเจ้าทรงฤทธิ์ อาทิตย์ที่ผ่านมาก็พูดถึงวิญญาณของอานุภาพ อานุภาพก็คืออำนาจ นะครับมีอำนาจเหนือความผิดบาป มีอำนาจเหนือโรคภัย มีอำนาจเหนือเพศภัย นะครับนั่นหมายถึงว่า ท่านเชื่อมั่นว่าพระเจ้าทรงฤทธิ์ ทำสำเร็จนะครับ สำเร็จตอนไหนครับตอนมีอุปสรรค ยิ่งอุปสรรคมากเนี่ยใกล้สำเร็จแล้ว นะครับตอนที่อับราฮัมอายุร้อยปี และซาราเป็นหมันเนี่ย นะครับ มันเหมือนกับ คนที่ตั้งท้องอะนะครับตั้งท้องท้องเล็ก ท้องโตขึ้น นะครับนั่นคือความเชื่อที่มีพลัง และวันที่คลอดบุตรมันเจ็บปวดสาหัสเหลือเกิน และคลอดบุตรออกมาคือพลังที่ เป็นผลในฮีบรูบทที่สิบเอ็ดข้อสิบเอ็ด บอกว่า เป็นพลังอาเมนไหมดังนั้นขอความเชื่อของพี่น้องเนี่ย ในขณะที่มีอุปสรรคมันจะเป็นพลัง ผลก็คือสำเร็จเป็นจริงก็คือได้บุตรชายคืออิสอัค พี่น้องจะคลอดอิสอัคออกมาอาเมนไหมในความเชื่อของพี่น้อง สาธุการแด่พระบิดาเจ้าผู้สูงสุดและขอบคุณพระนามของพระบิดาเจ้าผู้สูงสุดที่เราทั้งหลายได้เดินในความเชื่อ เราเป็นอนุชนหนุ่มสาวเป็นผู้ที่ มีความเชื่อในพระนามของพระองค์และ พระสัญญาของพระเจ้าจะเป็นจริงในชีวิตของเราอวยพรแก่อนุชนหนุ่มสาวที่เรียนผู้ที่รับใช้และผู้ที่ ประกอบอาชีพทุกสาขาอาชีพรับการอวยพรและการทวีคูณซึ่งมาจากพระเจ้าโดยพระหัตถ์ของพระเจ้าที่เหยียดออกในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้และจบลงที่สดุดีบทที่หนึ่งร้อยสามสิบห้า หนึ่งและยี่สิบกล่าวว่า บรรดาผู้รับใช้ของพระเจ้าจงสรรเสริญพระเจ้าเถิด ผู้ที่ยำเกรงพระเจ้าจงถวายสาธุการแด่พระเจ้าเถิดในนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
อาเมน ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องนะคะ ที่เราจะก้าวข้ามข้อจำกัดด้วยความเชื่อไปด้วยกันนะคะ พระเจ้าอวยพรค่ะ